二人一緒ならどんなことでも乗り越えられる。
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับดาวบัชโชเกม Granblue Fantasy กันอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่ในช่วง Moment Character กันเช่นเคยนะครับผม รอบนี้อยู่ในช่วงแฟตการานั่นเองนะครับผมมี Grand ตัวใหม่มาคือ Halluel and Malluel นั่นเองนะครับผมเพราะเอิญหยอดได้พอดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าน้องเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาละครับผมเราก็อยู่ที่หน้าทดลองกันที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพราะงั้นเราจะมาเริ่มทีละท่ากันเลยนะครับเริ่มจากท่าที่1นะครับผม ท่าที่ 1 คือการยิง skill ใส่ศัตรูนะครับผมจะเป็นการลด defense ศัตรูแล้วก็ debuff resistance นั่นเองก็คือลดทั้ง defense แล้วก็ทำให้การ debuff ได้แย่ลงนั่นเองนะครับผม max สูงสุดอยู่ที่ 30% ทั้ง 2 อย่างนะครับผม
Okay.
邪魔はさせない。
ก็จะเป็น4 hit damage แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมมาถัดมาแล้วก็จะเป็นท่าที่2นะครับผมที่เป็น skill กับท่าที่1นะครับผมก็คือ อันที่แล้วลด defense ใช่ไหมล่ะครับผมอันนี้ก็จะกลายเป็นลดพลังโจมตีนั่นเองนะครับผมแล้วอันนี้ก็จะเพิ่ม ลดพลังโจมตีของท่าไม้ตายศัตรูด้วยนะครับผมก็ 30% เท่ากันนะครับผม
これで決めるわ。
ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เข้าใจไม่ยากนะเพราะ skill มันไม่มีอะไรมากนั่นเองนะครับผม งั้นถัดมาเราก็จะมาสู่ท่าที่ 3 นั่นเองนะครับผมท่าที่ 3 ก็คือการยิง skill แปรทิศเป็น damage ไร้ธาตุนั่นเองนะผมก็คือตัวเลขขาว ต่อ hit cap เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 222,222 นะครับผมอันนี้จะขึ้นอยู่ Max HP ของศัตรูนะครับผมถ้า Max HP ศัตรูน้อยนะครับผมมันก็จะยิงเบากว่านี้นะแต่คือต่อให้เลือดเยอะแค่ไหนจะไม่เกินจากที่พูดไปนั่นเองนะครับผม
Okay.
และยังมีความสามารถในการ remove buff แล้วครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของศัตรูที่มี debuff นั่นเองก็คือ เขาเขียน max อยู่ที่ 5 ใช่ไหมก็แสดงว่าความเป็นไปได้นะครับผมก็คือ ถ้าศัตรูมี debuff อยู่ประมาณสัก 5 อันเนี่ยก็จะเป็นการ remove buff ทั้งหมด 5 อันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราต้องทดลองกันอีกทีนะครับ แล้วก็ถัดมาจะให้ศัตรูติดสถานะ Even Bane นั่นเองนะครับผม สถานะ Even Bane เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะ
手加減はしないよ。
เห็นไหมเลข22เนี่ยก็ประมาณล้านกว่าล้านเจ็ดกว่านะครับผมนี่ก็จะติดสถานะนี้ทำให้ศัตรูได้รับ damage มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ศัตรูจะเลื่อนลดทุกๆ turn นะครับ ครับตัวเลขขาวที่เพิ่งมาเมื่อกี้ก็คือความสามารถของ Even Bane สูงสุดก็คือประมาณ 100,000 นั่นเองนะครับผม และถัดไปเราจะพูดถึง Support Skill กันนิดหนึ่งนะอันนี้จะพูดก่อนคร่าวๆเดี๋ยวค่อยให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะก็คือจะมีความสามารถในการการันตี Double Attack นั่นเองก็คือยังไงทุก turn กดให้ตีให้ตายอย่างต่ำคือ Double Attack นั่นเองนะครับผม ไม่ต้องกลัวต่ำกว่า Double Attack นะครับผม
得意点の本気を見せてく
และเมื่อศัตรูมี 5 buff ขึ้นไปนะครับผม จะ activate ท่าที่ 3 ขึ้นมาทันทีทุก turn นั่นเองนะครับผมหลังจบ turn นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะไม่เห็นนะครับเพราะบอสในตัวนี้จะไม่มี buff ให้เราดูนะเพราะเราจะขอข้ามไปอันที่ 2 ก่อนนะครับผม support ที่2นั่นก็คือเพิ่ม damage ท่าไม้ตาย และก็เพิ่ม cap ท่าไม้ตายนั่นเอง จำนวนขึ้นอยู่กับศัตรูที่ติด debuff นั่นเองครับ ถ้าศัตรูติด debuff เยอะเท่าไหร่ก็จะแรงขึ้นเท่านั้นสูงสุดคือ 10 อันนั่นเองนะครับผม ความสามารถความรุนแรงนี้จะอยู่ที่นะครับผม ถ้า debuff อยู่ที่ 10 นะครับผม CA damage จะแรงขึ้นถึง 90%แล้วก็ cap จะเพิ่มขึ้นอีก 30%นั่นเองนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูที่ skill ท่าไม้ตายกันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อทำความเข้าใจที่มากขึ้นก็คือ ถ้าตัวละคร Malluel Halluel นะครับผมยิงท่าไม้ตายนะครับผมตัวละครตัวนี้จะได้ buff พิเศษขึ้นมา ซึ่ง buff ตัวนี้จะทำการทำให้ท่า link skill สามารถกดออกมาทีพร้อมกัน 2 อันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่ท่าไม้ตาย จะ end cooldown ของท่า link skill ทั้งหมดนั่นเองก็คือทุกครั้งท่าไม้ตายท่า 1 กับท่า 2 เนี่ยมันจะรี cooldown ทันทียกเว้นท่าที่ 3 นั่นเองนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ตัวละครหลักเราก็ถืออาวุธของ ตัวน้องมาด้วยนั่นเองนะครับผม เป็นมีดนะครับผม ซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเมื่อใช้ท่าไม้ตายจะ random debuff ใช่ไหมล่ะครับผม ซึ่ง debuff ตัวนี้มันจะมีแค่ attack down def down แล้วก็ debuff resistance down จะคล้ายๆของตัวน้องเองนะครับ เพราะเรามาดูกันเลยแล้วกันท่าไม้ตายเป็นยังไงนะ
早く終わらせましょう。そうしようか。一気に行きましょう。力を合わせてエターナルペイン。
ก็ damage โดยรวมประมาณ 2 ล้านนิดๆทั้งคู่นะครับผมแล้วเราก็จะเห็นได้ว่า skill link skill ก็จะกลับมาเรียบร้อย คราวนี้เราก็จะกดสร้างวิธีนะครับผม
邪魔はさせない。これで決めるわ。
เห็นไหมครับ มันจะเป็นการกด skill ทั้ง 2 อันพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับผมทำให้ใช้ debuff ได้อย่างทันทีทั้งคู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ตอนนี้เราจะมาดู damage ที่เขาบอกว่าเราต้องการ debuff มากขึ้น 10 อันนะครับผมว่าจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับผม ซึ่งอันเมื่อกี้เราจะได้ประมาณ2ล้าน1กับประมาณ 2 ล้านนิดๆใช่ไหม เดี๋ยวมาดูตอนที่เป็น debuff สัก 10 อันดูหน่อยแล้วกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมต้องรอทอ cooldown ก่อนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ทอผมก็รี cooldown เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูแล้วกันครับว่า damage จะเพิ่มขึ้นสักแค่ไหนนะครับผม ขอให้มันครบ 10 อันแล้วกันนะ เกียร์เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขาดอยู่ เราใส่ซ้ำเพิ่ม ดีนะเอาตัว job นี้มา ยังเหมือนเดิมไหม3 4 5 6 7 8 9 อยู่ 10ยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคเขาบอกว่า 10 นะ แถมอีกหน่อยแล้วกันเผื่อติดเพิ่ม คราวนี้ถึงแน่นอนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะรุนแรงขึ้นแค่ไหนนะครับผม จาก2ล้าน1กับ2ล้านนิดๆนะครับผม ก็เป็น2ล้าน8นะครับผม3ล้าน6อาจจะเพราะ debuff เราใส่ไปเยอะด้วยแหละเลยอาจจะรู้สึกเลขอาจจะเหวี่ยงๆนิดๆหน่อยๆไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเพราะศัตรูยิ่งติด debuff มากเท่าไหร่มันก็จะลดมากขึ้นเท่านั้นเพราะงั้นจังหวะที่ โดน stack defense ลดไปเยอะๆเนี่ยอาจจะเลยแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่อันนี้ผมอาจจะลืมบอกไปสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับ support skill ที่2ก็คือ ถ้าศัตรูเนี่ยมี buff debuff มากขึ้นถึง10อ่ะก็คือจะทำให้การโจมตีท่าไม้ตายเนี่ยจะโจมตี2รอบนะครับผมอันนี้ผมลืมบอกไปต้องขออภัยไว้ด้วยแต่เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าน้องจะยิงท่าไม้ตาย2ทีเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเราจะมาทดลองกับตัวนี้แหละครับเพราะเป็นตัวที่จะมีความสามารถในการสร้าง buff ตัวเองที่เยอะที่สุดในทันทีนั่นเองนะครับผมเราตีไปก่อน
手加減はしないよ。配達の邪魔をするなら。
ก็จากที่เห็นเมื่อกี้นะผมเราจะเห็นได้ว่าเมื่อศัตรูมี buff ขึ้นมา5ตัวท่านี้จะ activate ขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูให้ดูทีเพื่อความชัดเจนนะครับผม
覚悟はいいかしら。
เห็นไหมครับ
わらわの火で焼き払ってくれよ。
เขาจะทำการกดท่าที่3ขึ้นมาให้ทันทีเลยนะครับผมโดยที่เราไม่เสียด้วยนะแล้วก็จะเป็นการ remove buff ออกไปประมาณ จากที่เห็นเมื่อกี้ประมาณ2อันใช่ไหมครับผมซึ่งเงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่เขาบอกคือการ remove buff จำนวนที่เพิ่มขึ้นมันขึ้นอยู่กับศัตรูที่ติด debuff นั่นเองนะครับผม ถ้าผมคาดไม่ผิดก็คือเกิดจากที่ว่าถ้ายิง skill มันมี Event Brain เข้าไปด้วยแล้วมั้งครับมันเลยนับว่าเป็น debuff ทำให้มันล้างไป2อันแต่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอยากได้มากกว่านี้เราน่าจะต้องเพิ่ม debuff ใส่นั่นเองนะครับผม ในจังหวะนี้เราก็ล้างตัวการ debuff ไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะลองยัด debuff ใส่มาไปดูนะครับผมว่าเราจะล้าง buff มันได้เยอะแค่ไหนนะครับผม โดยประมาณนี้น่าจะเป็นถือว่า1 2 3 4 5 5อันได้แล้วมั้ง ในทีมตอนนี้ไม่มีใครมีหรอมี ใส่ไปก่อน โอเคคราวนี้จำนวน debuff ศัตรูที่มีก็จะเยอะเกิน จำนวนที่เขาบอกแล้วนะเพราะเขาบอกว่า max อยู่ที่5เพราะฉะนั้นอันนี้ debuff แล้วมากกว่า5เพราะฉะนั้นการที่เรากดท่าที่3เนี่ยมันอย่างน้อยต้องเคลียร์ debuff อยู่ประมาณ5อันใช่ไหมล่ะเรามาลองดูกันเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ debuff หายเพียบเลยนะครับผมอันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าความสามารถคือตรงนี้นะครับผมอาจจะค่อนข้างงงนิดนึงคือมันต้องเกี่ยวกับ buff และ debuff นะครับผม และคราวนี้เราจะมาดูที่อาวุธนะครับผมแน่นอนก็ต้องเป็นสีดาวถ้าอยากให้ประสิทธิภาพสูงสุดแต่ผมคิดว่ายังไม่ทำเพราะผมไม่มีดามัดคัดนั่นเองนะครับผม โอเคเรามาดูสักนิดนึงนะครับผมถ้าไม่ตายก็คือ random debuff ที่บอกไปนะครับผมจะมีอยู่แค่ 3 อย่างก็คือ ลด attack นะครับผมลด defense แล้วก็ลด debuff resistance นั่นเองนะครับมีอยู่แค่ 3 อย่างแต่เป็นการ random นะไม่ใช่โดนทั้ง 3 อย่างนั่นเองนะครับผม แล้วก็ความสามารถพิเศษจริงๆของอันนี้ก็คือเมื่อมีอาวุธประเภทเดียวกันทั้งหมด 4 อันขึ้นไปนะครับผมจะทำให้เพิ่ม damage และ defense แล้วก็ damage cap ให้กับธาตุมืดนั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าเกิดเป็น4ดาวเลเวล150 ก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีเล็กน้อยและเลือดเล็กน้อยนั่นเองนะครับก็จะเหมือนคล้ายๆอาวุธ Grand ของรู้สึกของเพอร์ซิวาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณนั้นนะครับผม และแน่นอนผมก็ลองใส่มาให้ดูนะครับตัวตารางที่เพิ่มก็คือนะครับเพิ่มจะเพิ่ม EX Might นั่นเอง 40% Def 25% แล้วก็ Damage Cap พิเศษอีก 7% นั่นเองก็สูงสุดก็คือประมาณ 3 ชิ้นเช่นเคยนะครับผม แต่ด้วยอาวุธอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าจริงๆทีมของธาตุมืดจะมีอาวุธ Grand ที่ดีกว่านะครับผมคิดว่าอันนี้คงอาจจะใส่ไม่เกิน 2 อันนะครับผมหรือใส่อันเดียวก็ได้เพราะจริงๆอย่างของดีๆของธาตุมืดก็มีค่อนข้างเยอะอย่างของควาลิสเป็นต้นดูแล้วใส่อาจจะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับผม และแน่นอนจากที่เราดูทั้งหมดเราก็ต้องมานั่งดูคะแนนที่เขาให้กันแต่ก็ขอเยี่ยมกันเพราะว่าคะแนนนี้ยังไม่นิ่งนั่นเองนะครับผมเพราะตัวละครที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเกวิชให้เท่าไหร่ เกมแบบรวดเร็วจะได้อยู่ที่ A นะครับผม Full Auto ได้ S ถึง SS เกมระดับยากได้อยู่ SS นั่นเองนะครับผมสกอร์ที่เขาให้ตอนนี้คือ 9.7 เต็ม 10 นะครับผมแต่ผมคิดว่าดูจาก ประสิทธิภาพตอนนี้แล้วก็ตัวคะแนนที่เขาให้ ASS เนี่ย มันน่าจะดีดขึ้นได้อย่างมากสุดก็ 9.9 นะครับผม ไม่น่าจะเกินนี้นะเพราะอย่างที่รู้กันถ้าเกิดจะเป็น 10 ได้มันต้องเกมระยะสั้นต้องดีด้วยแต่ด้วยตัวละครของน้องเขาไม่น่าเป็นตัวเกมระยะสั้นอยู่แล้วเพราะว่า skill ต้องการในการที่ใช้ก่อนใน การใช้ก่อนแล้วเราไม่ตายเพื่อให้ใช้ double อะไรอย่างนี้แล้วก็แม้แต่กระทั่งการ remove ตัว debuff ของศัตรูใช่ remove ได้เยอะมากแต่เงื่อนไขในการใช้ก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันนะครับผม ก็โดยรวมผมเลยคิดว่าน่าจะไม่สูงไม่ต่ำไปกว่านี้นะเพราะตัวจริงๆก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับผมเหมาะกับบอสยากมากเพราะจากที่เรารู้กันนะครับผมพวกบอสยากๆหรือบอสบอลเนี่ยส่วนใหญ่หลังๆนี่มันจะเป็นเรียกอะไรดีโรคจิตดีไหม สู้ไปแป๊บๆมันจะเรียกตัว buff มันค่อนข้างเยอะมากแล้วเราจะล้าง buff ไม่ค่อยทันซึ่งตัวนี้น่าจะไว้เคาน์เตอร์ตัวบอสประเภทนั้นได้อย่างดีนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะโดยประมาณเท่านี้นะผมสำหรับ Halluel Malluel เป็น Grand มืดตัวใหม่ที่มาแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นธาตุมืดใช่ไหมถ้าเราจำได้ที่ผ่านมา มันมีเมคาเอลที่เป็นธาตุไฟใช่ไหมผมมันจะมี buff support skill พิเศษอยู่ ซึ่งตัว Halluel กับ Malluel กลับไม่มีนะครับผมแสดงว่าความเป็นไปได้ว่า ตัวละครธาตุมืด Grand ยังจะมีอีกตัวนะครับผมเพื่อเป็น ตัว buff support skill ที่เพิ่มความสามารถของอาวุธพวกnormal นั่นเองนะครับผมหรือ primal นะครับผม ก็เป็นไปได้อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้เจอนี่หรือเปล่านะ เจอแล้วเบเรียน หรือจะเป็นฮาเดสนะ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะผม ถ้ามีข้อมูลข้อใดให้ผิดพลาดต้องฝากเข้าไปและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้างนะครับผม และท่านผู้ชมท่านไหนที่มีวิธีใช้ก็สามารถแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆได้โดยการพิมพ์ในช่องคอมเมนต์เช่นเคยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อกำลังใจการทำคลิปเกม Granblue Fantasy กันต่อไปนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่กันคราวนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย